ใครกันน่ะส่งข้อความมาดึกขนาดนี้ไม่ได้คุยกันนานเลยนะ งั้นเหรอ ข้อความนี้มัน เอ๊ะ จากรุ่นพี่ที่ฉันชอบมาตลอดนี่นะ ไม่ได้คุยกันนานแล้ว จริงๆนั่นแหละ ไม่ได้คุยกันนานเลยนะ ถ้าไม่ว่าอะไรวันเสาร์หรือวันอาทิตย์มาเจอกันหน่อยได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร หนาวจัง แต่ว่าตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่ได้เจอกับรุ่นพี่มันก็3 ปีแล้วด้วยสิกังวลจังรีบออกมาเร็วเกินไปหรือเปล่านะ ถ้าใส่เสื้อเพิ่มอีกชั้นก็คงจะดี ต้องระวังห้ามใจไม่ให้ตัวเองกระโจมเข้าไปกอดด้วยใจเย็นเข้าไว้ตัวฉัน ใครเอ่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เนี่ยเป็นคำตอบที่ใช้ไม่ได้เลยนะคุณหนู นี่ลืมชื่อฉันไปแล้วหรือไง อ่ะ ละรุ่นพี่ ตกใจ โอเวอร์เกินไปหรือเปล่า ก็มัน อยู่ๆเล่นโผล่มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลยนี่คะ โทษที โทษที ไม่เจอกันนานเลยนะ นานาสวะ ดูท่าทางกำลังหนาวอยู่ คงคิดว่าลุงนี้ใส่เพิ่มมาอีกตัวก็คงดีสินะ นานาสวะไม่เปลี่ยนไปเลยนะ เธอเองก็อายุ25แล้วนะ ระวังตัวหน่อยสิ เอาเป็นว่าทนใช้ผ้าพันคอนั้นไปก่อนละกันนะ อุ่นจัง เซโตะซังนะเป็นรุ่นพี่ฉัน1 ปี ตั้งแต่สมัยม.ปลาย ตั้งแต่ได้เจอเธอแสดงอยู่ในชมรมวิจัยภาพยนตร์ก็รู้สึกชอบมากเลยล่ะ ทั้งใจดีพึ่งพาได้ จนทำให้คิดจะสารภาพรักไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ฉันคบกับใครอยู่งั้นเหรอ แค่ทำชมรมนี่ก็ยุ่งพอแล้วไม่มีเวลาสนใจเรื่องความรักหรอก นั่นสินะ เพราะเธอเป็นคนแบบนั้นเลยทำให้ความรู้สึกของฉันที่มีอยู่ต้องเอามาปลดปล่อยที่บ้านคนเดียว แจ๊ะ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 รุ่นพี่อะ คือก็ไปเวหินกลางซะแล้วไง แค่ได้ถึงนิ้วอันเรียวบางของรุ่นพี่เซโตะแค่นั้นมันเลยทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นสุดๆ แล้วหลังจากนั้น ก็ทำให้รู้สึกผิดสุดๆด้วยเช่นกัน <laughs> เลิกนึกถึงรุ่นพี่ดีกว่า ตัดสินใจไว้แบบนั้นแท้ๆ แต่สุดท้ายกว่าจะทำได้จริงก็ลากยาวไปถึง2 วัน ระหว่างนั้นหลังจากที่รุ่นพี่จบไปเธอก็แต่งงานทำให้ความตั้งใจที่สารภาพนั้นของฉันมันก็หายไปด้วย จนมาถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกเสียใจ โห เค้กนี่โคตรอร่อยเลยอะยังชอบของหวานอยู่เหมือนเดิมเลยสินะคะ ได้กินหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆนี่แหละ สุดยอดแล้ว สมัยก่อนหลังเลิกชมรมก็มาร้านแบบนี้กันประจำเลยนี่นาอยากไปอีกจังเลยนะ เขายังเปิดอยู่หรอ ก็ใช่นะสิคะ ฉันอยู่คนเดียวก็เลยยังพอแวะไปบ้าง แล้วชีวิตแต่งงานรุ่นพี่เป็นยังไงบ้าง ตั้ง3 ปีแล้วนี่นะ ฉันหย่าแล้วล่ะ <sighs> เอ๊ะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ เมื่อวานก็เพิ่งย้ายของออกเสร็จ ทำไมล่ะคะ เขานอกใจฉันนะ ทั้งรักเขามากแท้ๆ แต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตั้งครึ่งปี ทะเลาะกับเขาเพื่อไม่ให้ต้องเลิกกันแล้ว จนเขาพูดออกมาว่าอยู่กับคนแบบเธอมันโคตรน่าเบื่อเลย จนทำให้กลับมาคิดเลยว่าฉันคงไม่เหมาะที่จะมีความรักจริงๆ เอ๊ะ ไม่จริง ขอโทษนะ ทางที่ได้เจอกันกลับมาคุยเรื่องแบบนี้ให้ฟัง แค่รู้สึกอยากจะระบายให้ใครฟัง รุ่นพี่นะอ่อนโยนมากแท้ๆ ทำไมถึงนานาสวะ ขอบคุณนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ ไว้ว่างๆมาเจอกันอีกได้ไหม ค่ะ จะเมื่อไหร่ก็ได้เสมอค่ะ งั้นเรามากินเนื้อกับเหล้าให้เต็มที่กันเถอะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง จะเลี้ยงจริงหรอ งั้นไม่เกรงใจดีไหมนะ เต็มที่เลยค่ะ เฮ้อ เจ็บปวด สนุกแต่ก็เจ็บปวด ถึงจะทำให้รุ่นพี่กลับมาร่าเริงได้ แต่ตอนกลับดูเป็นทุกข์สุดๆเลย ถ้าเป็นฉันละก็จะไม่วันทิ้งรุ่นพี่แน่นอน อ่ะ รุ่นพี่จะ ถ้าฉันสารภาพรักไปตั้งแต่ตอนม.ปลาย รุ่นพี่คงไม่ต้องมีใบหน้าอันเศร้าสอยแบบนั้น ถ้าเป็นฉันละก็รุ่นพี่คงเวอร์ แย่แล้วหัวฉัน จะว่าไปไม่ได้ทำโดยจินตนาการถึงรุ่นพี่นานแล้วนะเนี่ย หนู นี่หนู ฮะ ค่อยยังชั่วตื่นสักที จะมาตรงนี้ไม่ได้นะครับ และเช้าแล้ว เป็นอะไรไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ค่ะ คิดว่ากลับบ้านระวังระวังนะหนู ถ้าเมาค้างก็ดื่มน้ำเยอะๆล่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ น่าอายชะมัด จะว่าไปแล้ว ทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้ จักจั่นก็ร้องเสียงดังชะมัด ถอดผ้านี้ออกดีกว่า พวกเด็กก็ร่าเริงสมเป็นเด็กกันจริงๆ เมื่อวานยังรู้สึกหนาวจนอยากใส่เพิ่มอีกชั้นแท้ๆ ว่าแต่ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย เดือน 7พังแล้วงั้นเหรอ ช่างเถอะ คิดเรื่องพวกนี้ไปก็ปวดหัวเปล่าๆ วันนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนอนยาวๆดีกว่า เฮ้อ เหนื่อยชะมัด มีอะไรหรือเปล่า ฉันไม่เอาหนังสือพิมพ์หรอกนะ เอ๊ะ แต่นี่ห้องของฉันนะคะ พูดเรื่องอะไรเนี่ย ฉันเป็นเจ้าของห้องนี้นะ เอ๊ะ กลิ่นเหล้าหึงเลยนะ รอให้ส่างเมาแล้วนึกดูดีๆไหม เอ๋ หมายความว่ายังไงเนี่ย แปลกๆแฮะ ทั้งความร้อนนี่เดือน 7ในมือถือ ไหนจะเรื่องห้องของฉันอีก แล้วยังในเน็ตนี้อีก วันนี้วันอะไร วันจันทร์ที่ 25 เดือน 7 วันจันทร์ที่ 25 เดือน 7 ปี 2011 แม้แต่ในหนังสือพิมพ์ ปี 2011 บ้าน่ะ 10 ปีก่อน หรือนี่จะเป็นการย้อนเวลาที่เขาว่ากัน ไม่อยากจะเชื่อ แต่ละอย่างมันก็ไม่ได้โกหกแล้วนะ 10 ปีก่อน ถ้าเป็นช่วงเดือน 7 แล้วก็ตอนเที่ยงช่วงหยุดหน้าร้อนแบบนี้ ตรงร้านนี้จะต้องละรุ่นพี่ชอบมาร้านขนมนี้บ่อยๆแล้วนะ งั้นนี่ก็ 10 ปีก่อนจริงๆล่ะ รุ่นพี่ตอนม.ปลายปี 2 ล่ะ แต่ว่าพอดูแล้ว แทนที่จะว่าเท่กลับดูน่ารักซะมากกว่า ก็ดีไม่ใช่หรอ เพราะฉันอายุเยอะกว่าแล้วเลยดูเหมือนเป็นเด็กน้อยหรือเปล่านะ รู้สึกแปลกๆแต่ก็ดีแฮะ อยากเข้าไปใกล้จัง แต่เขาว่าถ้าคนจากอนาคตเข้าไปยุ่งกับคนในอดีตจะทำให้อนาคตเปลี่ยนไปหรือเปล่า อยากเข้าไปใกล้ๆแต่จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้สิ ดีละ แค่ทำเป็นเดินผ่านก็พอ พอใกล้ๆแล้วก็มองให้เต็มที่ ถ้าแค่นั้นแล้วก็แล้วเจอกัน อ่ะ อันตราย ยา โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ชิปปากมัน เดี๋ยวเถอะ ขอโทษที เฮ้ย ขับรถมองทางสิวะ ปากโดนกันเลย รุ่นพี่ ปากนุ่มมากเลยอะ เธอน่ะเป็นอะไรบ้างไหม อะค่ะ อู้ว่าโคตรแจ่ม ขอโทษที่กระโจนเข้าไปนะ ขาสวยมีแผลหมดเลย แค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกค่ะ อ่ะ มือถือพังซะแล้ว ไม่จริง ขอโทษนะ เดี๋ยวจะชดใช้ให้ ไม่ใช่ความผิดพี่สาวสักหน่อย มอไซค์นั้นต่างหาก แต่ว่ากลับกันให้ฉันได้ตอบแทนอะไรเถอะค่ะ งั้น เข้าให้ รุ่นพี่ ตอนนั้นฉัน เอ๊ะ ถ้าทำได้ถึงขนาดนี้แล้วล่ะก็ คงขอคบกับรุ่นพี่ได้ง่ายๆแล้วแท้ๆ อยู่ๆทำงี้เกินไปหรือเปล่านะ ได้เจอกับรุ่นพี่เซโตะสมัยก่อนก็ดีใจอยู่หรอก แต่อยู่ๆไปจูบแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า ถึงรุ่นพี่เซโตะจะเป็นรุ่นพี่ก็เถอะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่รุ่นพี่แล้ว แถมยังอายุ16อยู่ๆไปจูบเด็กม.ปลายแบบนี้ไม่ว่าจะคิดยังไงก็ไม่ถูกเลยไม่ใช่หรอ เออ แล้วจูบเนี่ยยิ่งไม่ควรทำกับรุ่นพี่ที่ไม่ถนัดเรื่องความรักที่สุดเลยนี่นา เอ๊ะ หรือว่าอาจจะโดนเกลียดไปเลยก็ได้ พี่เสตายแล้ว ถึงเวลานั้นแล้วนี่นา ต้องไปแล้วล่ะ ไว้จะกลับมาตอบแทนคืนแน่ๆ อ่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ เฮ้อ สวยแล้วสิ ถ้ารุ่นพี่ไม่ฝังใจอะไรก็คงจะดีหรอก ขึ้นบ่ายโมงแล้วเหรอเนี่ย กลับบ้านไปหาข้าวกิน ไม่สิ บ้านก็ไม่ใช่บ้านฉันแล้ว แล้วฉันจะไปซุกหัวนอนที่ไหนล่ะเนี่ย งานตอนนี้ก็คงไม่มีแล้วด้วย อะไร สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่สุดๆเลยไม่ใช่หรอ ตอนได้เจอรุ่นพี่ก็กระโจนเข้าไปหา แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรมากกว่านี้ งั้นก่อนอื่นสิ่งที่พอทำได้ในตอนนี้ โลกเก่าที่ไม่มีฉันแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ตอนนี้ต้องคิดเรื่องเอาชีวิตรอดในตอนนี้ก่อนแล้วนะ งานน่ะเดี๋ยวยังไงก็หาได้อยู่แล้ว แต่ที่พักนี่สิต้องคิดให้ดีๆเลย แต่ว่าเจอรุ่นพี่ได้ก็ต้องมีโอกาสเจอตัวเองเหมือนกันนะสิ ถ้าไม่บังเอิญเจอกันจริงๆก็คงจะดี เฮ้อ จะว่าไปแล้วริมฝีปากของรุ่นพี่ดีสุดๆไปเลยนะ ทั้งนุ่มทั้งรู้สึกดี ฉันเนี่ยต่อให้ผ่านมาเท่าไหร่ รุ่นพี่ก็ยังรู้สึกดีตอนทำแล้วนึกถึงรุ่นพี่เหมือนแต่ก่อนเลย อ่ะ คือไอเราก็ไปติดเสียซะแล้วไง จามเว้ยเอ้ยแต่ตกใจหมดเลย อย่าทำในที่แบบนี้ดีกว่า จะโดนเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้อ อยากเจอรุ่นพี่อีกจังเลยนะ อ่ะ จะว่าไป ขอโทษที่ให้รอค่ะ กาแฟร้อนกับแซนด์วิชทูน่าได้แล้วนะคะ ขอบใจจ้ะ ร้านกาแฟที่สมัยก่อนทุกคนในชมรมชอบแวะมา ลองไปขอเขาทำงานดู เขาก็รับแบบไม่สอบถามอะไรเพิ่มเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วงนี้กำลังลำบากเพราะต้องทำอยู่คนเดียวพอดี ช่วยได้เยอะเลยแหละ แถมยังได้ชั้น2ของร้านไว้เป็นที่พักด้วย เชิญตามสบายเลย โอ้ อยู่ดีๆก็ย้อนเวลามาก็ทำเอาลำบากอยู่หรอก แต่ก็พอเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะ อันนี้อยู่ตรงนี้นะ ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ อ่ะ พี่สาวเมื่อวานนี้นี่ เอ๊ะ ทำงานอยู่ที่นี่เองเหรอ ใช่แล้วล่ะ บังเอิญจังเลยนะ คนรู้จักเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละ แถมแค่ทำงานที่นี่ก็มีโอกาสได้เจอรุ่นพี่ทุกวันแล้ว หรือก็คือยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัว งานที่พักรุ่นพี่ แล้วมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ที่จริงก็เพิ่งเริ่มงานวันนี้แหละ เฮ้ เธอเอาโอแลร้อนสินะ เอ๊ะ รู้ได้ยังไงว่าจะสั่งอะไร ชิป พี่สาวสุดยอดเลย แค่มองแล้วเดาเอานะ โอ้ เหมือนพวกอ่านใจอะไรพวกนั้นปะ งั้นรู้เปล่าว่าคุณลุงที่นั่งตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นนะเขาสั่งอะไรเป็นประจำ คุณลุงเหรอ คิริมันจา โคลัมเบียต่างหาก บางครั้งก็มีพลาดบ้างล่ะ อะไรกันแค่ฟลุกหรอกเหรอ ไม่หรอกไม่หรอก คงจะทำได้จริงๆแหละ เดาถูกครั้งเดียวก็ทำเอาตกใจหมดแล้ว แล้วทั้งสองคนไม่สั่งอะไรหน่อยเหรอ ตอนนี้เอาอะไรดีนะ ว่าแต่ทำไมรุ่นพี่เซโตะต้องไปแก้ตัวแทนคนอื่นด้วยล่ะ คงเพราะบทแสดงล่าสุดละมั้ง อย่างนี้นี่เอง ความรู้สึกการพูดคุยของรุ่นพี่แบบนี้ คิดถึงจัง งั้นเชิญตามสบายนะ นี่พี่สาวพี่สาว มีเรื่องอยากคุยด้วยหน่อยนะ ได้หรือเปล่า ฮึม อืม ใกล้ได้เวลาพักพอดี รออีกนิดได้ไหม โอเค รุ่นพี่มีเรื่องจะคุยด้วย เรื่องอะไรกันนะ เกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานนะอ๋อ นั่นสินะ ถ้าเรื่องมือถือเดี๋ยวจะชดใช้ให้แน่นอนไม่ต้องห่วง อ่ะ งั้นเดี๋ยวช่วยบอกเบอร์ติดต่อไว้ด้วยได้ไหม ได้สิ สมัยนี้ยังไม่มีสมาร์ทโฟนสินะ งั้นใช้เป็นเมลคงได้อยู่ละมั้ง งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว คือว่าอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องที่จูบไปหน่อยนะอะ เอ๊ะ อะ อยู่ๆก็มาทำเลยอยากรู้เพราะว่าอะไร ฮะ อะไรกันไม่เคยเห็นท่าทีแบบนี้มาก่อนเลย นึกว่าจะเก๊กเงียบอยู่ตลอดซะอีก ไอ้นั่นไง skinship น่ะ ต่างชาติเขาทำกันบ่อยๆไม่ใช่เหรอ เขาถึงปากกันขนาดนั้นเลยหรือ มันต้องมีสักประเทศหนึ่งที่เขาจูบปากทักทายกันสิ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ฉันอายุเยอะกว่าแล้วนี่ ต้องทำตัวเป็นพี่สาวสายรุกเข้าไว้ นั่นน่ะ เพราะเธออะงดงามมากยังไงล่ะ เลยเผลอตัวไปน่ะ ฉันต้องคุมได้แน่นอน แผลเนี่ยไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมอ่ะ เรื่องเมื่อวานนี้แอบเห็นผ่านน้องเธออยู่ ใส่บาสน่ารักใช้ได้เลยนี่นาอ่ะ เอ๊ะชื่ออะไรเอ่ย เซโตะอายะ รู้อยู่แล้ว เรียนที่ไหน โรงเรียนในเมืองหลวง นั่นก็รู้อยู่แล้ว แต่มีสีหน้าแบบนี้แหละที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อยากเห็นด้านอื่นๆของรุ่นพี่ที่ไม่เคยเห็นมากกว่านี้ เอ๊ะ คือรุ่นพี่ทำอะไร อ่ะ แย่ละสิ เด็กคนนี้ ตัวฉันสมัยก่อนนี่นะ ไม่นึกเลยว่าจะได้มาเจอกับ คือว่าตัวเองสมัยก่อนในเวลาแบบนี้ มาทำอะไรกันตรงนี้เหรอคะ คือ นานาสวะ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ พอดีฉันอาการไม่ค่อยดีเลยให้พี่เขามาช่วยนิดหน่อยนะ เอ๊ะ ใช่แล้วล่ะ รุ่นพี่ช่วยปิดบังให้ด้วยล่ะ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วล่ะ งั้นเองเหรอคะ เพราะงั้นแล้ว ขอบคุณนะพี่สาว โชคดีจ้า ค่อยยังชั่วนึกว่าความแตกซะอีก ดูเหมือนจะไม่มีความบิดเบี้ยวของมิติอะไรด้วย เอาเป็นว่าคงจะยังไม่เป็นอะไรละมั้ง คงเพราะว่าตัวฉันสมัยก่อนคงไม่รู้ตัวว่าฉันคือตัวเองจากอนาคต แต่หน้าตาก็เปลี่ยนไปคงไม่รู้สึกตัวง่ายๆหรอกมั้ง เพื่อที่จะลืมรุ่นพี่ให้ได้ก็เปลี่ยนตัวเองและเดบิวต์เข้ามหาลัยด้วยสิ เพื่อใส่แว่นเปลี่ยนทรงผมและย้อมสีเปลี่ยนตัวเองหลายๆอย่างเพื่อให้กลายเป็นคนใหม่ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยอะไร จนได้ย้อนเวลามานี่แหละ 3:50 เย็นค่ะ จะว่าไปพรุ่งนี้ว่างหรือเปล่าคะ ถ้าไม่มีมือถือคงจะแย่ใช่ไหมล่ะ พรุ่งนี้เราไปซื้อด้วยกันไหม เอ๊ะ แต่คุณแม่เขาก็บอกว่าจะซื้อให้อยู่เหมือนกัน ไม่ต้องไม่ต้อง ยังไงเหตุมันก็เกิดขึ้นเพราะฉันน่ะ อ่ะค่ะ งั้นรบกวนด้วยนะคะ จ้า ชุดยังไงตอนนี้ก็คงไม่มีที่ดีกว่านี้แล้วล่ะ ช่วยไม่ได้ดีนะ ถึงจะทำเพื่อให้ได้สนิทกับรุ่นพี่มากขึ้นก็เถอะ แต่เมื่อวานกับเมื่อวานซืนพลั้งมือไปซะหนักเลย ต้องหักห้ามใจตัวเองสักหน่อยแล้ว ใครเอ่ย ว้า เซโตะจัง ถูกต้อง อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่ เอ๊ะ เมื่อกี้เข้าตางั้นเหรอคะ ไม่ใช่หรอก ไม่มีอะไร เด็กคนนี้คือรุ่นพี่จริงๆนั่นแหละ แล้วก็ตอนนั้นทำเอาตกใจไซแทบแย่เลย เมื่อกี้ถือว่าเอาคืนละกัน ตอนนั้นก็เรื่องในห้องน้ำเมื่อวานนี้ไง อ๋อ นั่นน่ะเหรอ สำหรับผู้ใหญ่ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยนะ ฮึม เหรอ แต่ช่างเถอะ ผ่านมาขนาดนี้ละ ว่าแต่พี่สาวชื่ออะไรนะ นานะไมซาสกิ ไมซาสกิซังสินะ โอเคค่ะ แล้วเมื่อกี้อะไรเหรอ คิดไปเอง เกือบไปแล้ว เกือบจะหลุดพูดว่านานาสวะออกไปแล้ว ลืมไปเลยว่าต้องปิดบังตัวตน ถ้าไม่รีบเปลี่ยนหัวข้อให้กลับมาเรื่องทั่วไปแล้วก็ จะว่าไปชุดนักเรียนเมื่อวานของโรงเรียนม.ปลายหญิงมินาโตะสินะ ฉันเองก็เป็นศิษย์เก่าที่นั่นด้วยล่ะ เอ๊ะ งั้นก็ต้องเรียกรุ่นพี่ซาสกิสินะ ฉันเป็นรุ่นพี่ ขอฝากตัวด้วยนะ แล้วอยู่ชมรมอะไรอ่ะ ชมรมวิจัยภาพยนตร์นะ เหมือนกันเลย ดีใจจัง พวกเมื่อวานนี้ก็อยู่ชมรมเดียวกันด้วยล่ะ เฮ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองหยอดคำถามเอาข้อมูลดูดีกว่า ถ้างั้นหรือว่าไซโตะจังชอบใครนั้นอยู่งั้นเหรอ เอ๊ะ หืม พูดอะไรแปลกๆออกมาละ โธ่ ถ้าพูดถึงชมรมแล้วมันต้องก่อนไปร้านมือถือขอแวะอีกที่ก่อนได้ไหม ได้สิ เข้าค่ายชมรม คราวนี้จะไปกันล่ะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยไปหรอ ก็สมัยที่ฉันอยู่มันไม่มีอะไรแบบนี้นะสิ อ๋อ งั้นเองเหรอ ก็รู้สึกพี่ต้องโกหกอยู่หรอ แต่มันช่วยอะไรไม่ได้นี่นา แล้วก็นะ ปีนี้จะไปทะเลกันล่ะเราอยากจะหาชุดว่ายน้ำตัวใหม่นะ ชุดว่ายน้ำตัวใหม่ เดี๋ยวฉันจะเลือกตัวดีๆให้เอง ขอบคุณค่ะ ความกระตือรือร้นนั้นมันอะไรกัน ตัวไหนดีนะ เซโตะจัง เซโตะจัง ตัวนี้เป็นไง โป๊เกินไปไม่ใช่หรือไง คิดมาสักพักแล้วล่ะนะ ซาสกิซังเนี่ยชอบเรื่องลามกลามกมากสินะ แค่คิดว่ามันทำให้เซโตะจังดูมีเสน่ห์มากขึ้นต่างหากล่ะ เออ โอ้ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะลายก็น่ารักดีด้วย ขอลองชุดหน่อยได้ไหมคะ เชิญค่ะ ตัวเล็กกว่าที่คิดแฮะ จริงด้วย สินค้าตัวนั้นก็มีใหญ่สุดแค่นั้นด้วยนะสิ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองหาตัวอื่นดูนะคะ ค่อนข้างถูกใจสุดๆเลยแท้ๆ เซโตะจัง ต่อไปตัวนี้เป็นไง ขอบคุณ คะ เข้ามาทำไมเนี่ย ก็เข้ามาช่วยเปลี่ยนชุดไงล่ะ ไม่จำเป็น ไม่รู้หรอ แบบว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ อย่างน้อยก็ช่วยบอกกันก่อนได้ไหม เพื่อจะได้คบกับรุ่นพี่มันต้องใกล้ชิดกันให้มากกว่านี้นะสินะ ห้ามทำอะไรแปลกๆเชียวนะ ไม่ทำจ้า ไม่ทำ อ่ะ จับนี่ไว้ เอาล่ะ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง เซโตะจัง อ่ะ ทั้งน่ารักแถมพอดีเลยอ่ะ ดูเหมาะมากเลยล่ะ งั้นเอานี่ล่ะ ขอบคุณค่ะ ซาสกิจัง ก็ยังชั่วที่ถูกใจ จะว่าไปหน้าอกเซโตะจังนี่ใหญ่จังเลยนะ ขอลองจับหน่อยได้ปะค่ะค่ะถ้าแค่นิดเดียวแล้วก็ได้เหรอ อุตส่าห์ช่วยเลือกชุดว่ายน้ำให้ทั้งที แต่แค่นิดเดียวเท่านั้นนะ งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ โอ้ คือท่านผู้ชมต้องฟินแล้วป่ะจังหวะนี้ ว่านี่มันแบบว่าสุดยอดเลย เฮ้อ ขอจับจากด้านหลังได้ไหม เอ๋สามารถพี่สาวสายลุกไปเลย นิดเดียวนะ ดีเซโตะจังทั้งที่หุ่นก็ดี อยู่ในโรงเรียนคงเนื้อหอมน่าดูสินะ เปล่านะ แล้วที่ถามไปก่อนหน้านี้มีชะงักนิดหน่อยด้วย ว่าแล้วมีคนในชมรมที่สนใจอยู่จริงๆสินะ ใครเหรอ ชุดว่ายน้ำมันก็คงอยากใส่ให้เขาเห็นสินะ บอกมาหน่อยสิ มีหรือเปล่าหรือไม่มี ก็มีนะสิ มู เอ๊ะ ที่ว่ามีเนี่ย คือว่าคุณลูกค้าเป็นอะไรไหมคะ ขอโทษค่ะ พอดีมาช่วยเลือกกับเปลี่ยนชุดให้น้องเขานะคะ อ๋อ งั้นเหรอคะ ขอโทษที่รบกวนค่ะ เอาชุดว่ายน้ำตัวนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เซโตะจัง พลาดจนได้ว่าจะหักห้ามใจตัวเองแล้วแท้ๆแต่ว่า มีแค่เรื่องนี้เท่านั้น ขอโทษนะเซโตะจัง ช่างมันเถอะ ยังไง ตอนนี้ก็รู้แล้วล่ะว่าอยู่กับซาสกิจังแล้วห้ามเผลอเด็ดขาด ที่ไม่ว่ายังไงก็อยากจะรู้นะ เซโตะจัง หรือว่าคนที่สนใจอยู่เนี่ย จะเป็นเด็กคนที่ใส่แว่นเมื่อวานนี้ เปล่านี่ เด็กคนนั้นก็แค่รุ่นน้องที่น่ารักเท่านั้นเองแหละ พอเราวันนี้กลับกันเถอะ หมดแรงแล้ว เพราะว่าซาสกิซังแท้ๆเลย ถึงจะรู้ว่าไม่ควรถามก็เถอะ แต่แบบนี้มัน นี่รุ่นพี่สนใจในตัวฉันอยู่งั้นหรอกเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีใจอยู่หรอก ใบหน้าแบบนั้นคงจะไม่คิดแค่รุ่นน้องหรอก ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่รุ่นพี่อาจจะสนใจในตัวฉันสมัยก่อนอยู่จริงๆ แล้วก็ วันนี้รุ่นพี่กำลังทำอะไรอยู่นะ อยากเจอจัง นี่ฉันกำลังเป็นศัตรูหัวใจกับตัวเองอยู่งั้นหรอกเหรอนี่พนักงานคะ ขาพนักงานอยู่ในร้านนี้มานานพอสมควร อะไรๆก็เริ่มคล่องไปหมดแล้วนะคุณค่ะ หลังจากนี้ก็อยากไปได้สวนกับรุ่นพี่ด้วยสิ พยายามทำตัวให้ชินกับโลกนี้ไว้ดีกว่า แต่ว่าก่อนหน้านี้ได้เจอกับตัวเองสมัยก่อนทำตกใจหมดเลยนะ นี่ทำไมมันถึงร้อนขนาดนี้อ่ะแอร์มันพังอ่ะนะ เอ๋ กะว่าจะมาตากแอร์เย็นๆแล้วทบทวนสักหน่อย ขี้เกียจละอะวันเนี้ยกลับบ้านกันเถอะ นั่นสิว่าแล้ว การบ้านช่วงปิดเทอมเนี่ยต้องทำที่โรงเรียนนี่แหละงานถึงจะเดิน เพราะมีคนเยอะเลยอู้ยากด้วยละนะ แถมถ้าอยู่บ้านจะเผลอคิดถึงแต่เรื่องรุ่นพี่เอาอะรุ่นพี่อะขี้เสี้ยนจังเลยนะเรา อากาศร้อนทำให้ลำบากอยู่หน่อยก็เถอะ ถ้ามีสมาธิสักหน่อยก็ไม่รู้สึกละลุยต่อเรื่อยๆเลยละนะ คนที่อยู่ในร้านกาแฟในตอนนั้นว่าแล้วคาใจจังเลยนะ ถึงรุ่นพี่จะบอกว่าถูกขังไว้ก็เถอะ แต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปแบบนั้นเลยอะนะ อ่ะเผลอคิดถึงเรื่องรุ่นพี่เข้าอีกละตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย หรือว่าจะลองถามรุ่นพี่ไปตรงๆดีเรื่องคนคนนั้น สวัสดีค่ะ ขอโทษที่อยู่ๆเมลไปกระทันหันแบบนี้ พอดีมีเรื่องที่อยากจะปรึกษา ไม่สิแบบนี้มันดูทางการไป ดีค่ะรุ่นพี่ขอโทษที่อยู่ๆก็เมลไปนะคะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น นี่ฉันถอมาโรงเรียนเพื่ออะไรเนี่ย ไม่อยากโดนรุ่นพี่เก็บเพราะถามอะไรแปลกๆด้วยสิจะว่าไป หนังที่รุ่นพี่อยากดูมากกำลังจะมาแล้วนี่นะ ลองชวนดูแล้วค่อยเปลี่ยนเรื่องคุย ว่าไปนั่นแค่จะเมลหายังทำไม่ได้เลย แล้วคิดจะชวนไปเที่ยวเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้หรอก นี่ข้อนี้ทำผิดแล้วนะ ก่อนอื่นต้องแปลตรงนี้ก่อน รุ่นพี่เซโตะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะห้องสมุดเขาให้อยู่เงียบๆนะค่ะขอโทษค่ะโดนรุ่นพี่จับหน้าด้วยล่ะตั้งใจจังเลยนะ มาทำการบ้านที่โรงเรียนเนี่ย แล้วรุ่นพี่มาทำอะไรเหรอคะ รู้สึกอยากอ่านบทการแสดงขึ้นมานะ แล้วก็โชคดีที่ที่นี่ก็มีเยอะเลย เอ๋ขอโทษที่มารบกวนนะ แต่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามมาได้เลยอะค่ะ ไม่มีสมาธิเลยโว้ย พอมีรุ่นพี่มานั่งอยู่ใกล้ๆแล้วหัวใจมันก็สั่นไปหมดเลย ทำไงดี ถามเรื่องพี่สาวคนนั้นไปเลยดีไหม แต่ว่าก่อนหน้านั้นเมื่อกี้นะแค่โดนชวนคุยก็ทำเอาดีใจเกินจน นี่เหมือนงานมันไม่ค่อยเดินตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ถ้ายากแล้วก็ให้ช่วยไหม เอ๊ะ ไม่ต้องหรอกค่ะเรื่องแค่นี้เอง รบกวนเปล่าๆนาไหนดูซิอ่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ยากจริงๆแล้วนะ ตอนแรกๆ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก่อนอื่นก็กลับไปอ่านใหม่ดีๆ แบบนี้ แล้วต่อไปก็นี่ เสร็จแล้ว ไม่นึกว่าจะได้รุ่นพี่มาช่วยสอนด้วยล่ะ โชคดีจริงๆที่มาโรงเรียน จะว่าไปแล้วนานาสวะเนี่ย ต้องขอบคุณรุ่นพี่จริงๆค่ะ ช่วยได้เยอะเลย ไม่หรอกไม่หรอกหลังจากนี้ว่างไหม ช่วยมาด้วยกันหน่อยได้ไหม เอ๊ะ หรือว่าจะชวนเดท แย่ละทำไงดี เย็นไว้ใจเย็นไว้ตัวฉัน อ่ะค่ะ ก็ว่างอยู่พอดี มากกว่านี้ที่ว่า แต่ต่อจากนี้มีอะไรที่มากกว่านี้แล้วก็ นี่ เอ๊ะ บทละคร ใช่ นั่นเป็นบทที่ฉันจะใช้แรงช่วยงานโรงเรียนนะ อยากจะท่องจำบทของตัวเองไว้นะ พองั้นช่วยอ่านบทของอีกคนหน่อยได้ไหม ฉันเหรอคะ แต่ว่าฉันทำงานแต่เบื้องหลังนะคะ เรื่องการแสดงก็ยัง วันหน้าหนาววันจริงเดี๋ยวก็มีคนอื่นมาแสดง วันนี้ก็แค่ท่องบทเท่านั้นนะ แต่ในห้องสมุดนี่ก็เบาๆหน่อยละกันนะ ถ้างั้นโอเคค่ะ จะลองดูค่ะ ขอบใจนะ งั้นเริ่มจากหน้าสี่นี่นะ ค่ะ นี่มากี่จัง เดี๋ยวการที่จะไปค้างกันวันนี้มันเป็นแบบไหนหรอฟูเอ๊ะ โทษทีวิธีอ่านมัน ว่าแล้วฉันมันห่วยสินะคะ เอ๊ะ ไม่หรอก แต่ว่าฉันชอบเสียงของนานาสวะน่ะไพเราะฟังแล้วผ่อนคลายดีน่ะ ถูกชมด้วยล่ะ ขอบคุณค่ะ นานามาต่อกันเถอะ ค่ะ แล้วการที่จะไปค้างกันวันนี้เป็นแบบไหนหรอพักมันก็แบบธรรมดาล่ะ แต่ชุดยูคาตะที่เขาเตรียมให้มันน่ารักมากเลยล่ะ ไว้ไปถึงเมื่อไหร่ จะรีบใส่ให้ดูเลย นานาสวะ ขอโทษค่ะ เออ โถอะไรละนั่น ตกใจหมดเลย นี่ขนาดแค่ท่องบทเองนะเนี่ย ยังกับว่าฉันกับรุ่นพี่ได้ไปค้างที่เดียวกันกันเลยจริงๆเลย ต้องตั้งใจอ่านหน่อยละ เฮ้ยเล่นสนุกจนเหนื่อยเลย เพลินสุดๆเลยนี่นะทำเอาง่วงเลย งั้นขอนอนแล้วนะ งั้นฉันเองก็นอนเลยดีไหมนะ ราตรีสวัสดิ์ นี่มานอนตรงนี้ด้วยกันสิ ไม่เอาหรอก ร้อนจะตาย นั่นคงทำเอาใจเต้นสุดๆเลยนะ เอ๋โถเย็นชาจังเลยนะช่างเถอะ ฉันไปฝั่งนั้นเองก็ได้ เอ๊ะ เดี๋ยววันนี้น่ะ ไม่นะรุ่นพี่ ฉันต้องห้ามใจตัวเองที่เห็นเธอในชุดยูคาตะน่ารักทั้งวันเลยนะ อ่ะ เอาจริงฉันยังไม่ง่วงด้วยสิ แล้วก็ถ้ารีบนอนไปตอนนี้คงน่าเสียดายออกจริงไหมจะว่าไปก็จริงละ นี่เมื่อกี้มันผิดไปหรือเปล่า แล้วก็ชิดเข้ามาเกินไปหรือเปล่า ขอโทษค่ะ คือฉันห้ามตั้งนานไม่รู้สึกตัวเลยอะที่ท่องมาใช้ไม่ค่อยได้เลย ว่าแต่นะว่าพยายามจะคุยอะไรอยู่หรือเปล่า เปล่าค่ะไม่มีอะไร อะไรล่ะนั่น อีกไม่นานจะได้เวลาปิดแล้ว ขอให้นักเรียนที่ยังอยู่กลับกันเถอะ เอ๊ะ อย่าสิแต่มโนเรื่องแบบนั้นตอนที่รุ่นพี่อยู่ด้วย รุ่นพี่คงโกรธที่ไปรบกวนการท่องบทแน่ๆเลย ฉันเนี่ยมันไม่ได้เรื่องจริงๆ อย่ามัวแต่ช้าๆสิ ระหว่างกลับมาต่อกันอีกรอบนะ ค่ะ เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะ เออ นานาสวะอายุ5สาวน้อยที่กำลังมีรักข้างเดียวให้กับรุ่นพี่เซโตะอยู่ เฮ้อ นานาสวะนานะอายุ25ไม่ได้เจอรุ่นพี่ตั้ง3วันแล้วเจ็บปวดสาวผู้ย้อนเวลากลับมาช่วง10ปีที่แล้ว รุ่นพี่เซโตะทำอะไรอยู่หรอ เมลไปแล้วก็ยังไม่ตอบอะไรมาเลย วันนี้อุตส่าห์เป็นวันหยุดงานแท้ๆรุ่นพี่เซโตะตอนนี้อยู่โรงเรียน นี่แหละข้อความเปล่าๆของรุ่นพี่ที่ไม่ได้ใช้อีโมจิอะไรเลยสุดยอดเลย โรงเรียนงั้นเหรอ หลังจากเรียนจบก็ไม่ได้แวะกลับไปเลยนะ โรงเรียนว่าน่าคิดถึงชะมัด ขอบคุณที่ช่วยพาเข้ามานะเซโตะจัง ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง แต่ถ้าอาจารย์เห็นว่าเป็นเด็กเก่าที่จบไปแล้วก็น่าจะให้เข้ามาอยู่แล้วนี่ ฮ่าลืมไปเลยซาสกิซังก็ดูเป็นคนขี้หลงขี้ลืมจริงๆนั่นแหละ ฮ่าไม่ขนาดนั้นสักหน่อย ถึงจะจริงนิดหน่อยก็เถอะ ช่วงเวลานั้นมันก็ต้องประมาณนี้ พอได้มาเห็นด้วยตัวเองแล้วกลับรู้สึกแปลกๆกว่าที่คิดแฮะ แล้วคนอื่นๆในชมรมล่ะอยู่ได้ไหม วันนี้มีแค่ฉันน่ะ อ๋อ งั้นหรอกเหรอ เราขอรบกวนหน่อยนะคะ ฉันนั่งตามสบายเลย ห้องชมรมช่วงนั้นล่ะ ก็ไอตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตอนที่เพิ่งเข้าชมรมใหม่ๆเลยอึดอัดแฮะ ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับรุ่นพี่เซโตะเลย อยู่เงียบด้วยกัน2ต่อ2มากกว่า10นาทีแล้ว ใครก็ได้รีบมาทีนี่ ช่วยหยิบกล่องสีเหลืองจากตู้ข้างหลังนั้นให้หน่อยได้ไหม อ่ะค่ะ มันอยู่ข้างบนสุดนั่นน่ะ มองไม่เห็น เอาเก้าอี้มาต่อขาดีกว่า กล่องสีเหลือง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขึ้นไปยืนสะดูอันตรายเชียว เดี๋ยวช่วยจับเก้าอี้ให้ละกัน จะได้ไม่ตกลงมาค่ะ ขอโทษค่ะ แต่ว่ารุ่นพี่เหมือนว่ามันจะไม่มีนะคะ อ๋อ ก็ไม่มีนั่นแหละ เฮ้ ก็แหม นาซาวะดูกังวลนี่นะ แต่ถ้าติดกับง่ายๆแบบนี้ก็คงจะผ่อนคลายขึ้นนะ มาค่อยๆหาอะไรคุยกันเถอะ รุ่นพี่เซโตะ น่าคิดถึงจังเลยนะ ก็โดนฝีมือการแสดงของรุ่นพี่เล่นงานได้ทุกครั้งเลยสินะช่วยไปแล้ว ตอนซาสกิซังอยู่ชมรมทำอะไรบ้างหรอ เอ๊ะ บอกไปตรงๆไปเลยน่าจะดีกว่าละมั้ง ก็ตอนสมัยที่ฉันอยู่ไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรมากนักหรอก เลยไม่ค่อยมีการถ่ายหรือแสดงอะไรมากเลย งั้นหรอกเหรอ โดยรวมก็ไม่ค่อยให้ความรู้สึกเหมือนชมรมวิจัยภาพยนตร์สักเท่าไหร่ เอาจริงๆก็จำไม่ได้แล้วว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงบ้าง เฮ้แล้วตอนนี้ล่ะ เป็นยังไงบ้างหรอกเหรอ ตอนนี้ก็ทำกิจกรรมสมกับเป็นชมรมมากเลยล่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันทำหนังสั้นอยู่ล่ะ และเริ่มต้นฉันก็ได้เป็นตัวเอกด้วยล่ะ โหยสุดยอดเลยว่าไหม ขนาดวันนี้ไม่มีกิจกรรมชมรมอะไรแต่อยากซ้อมมากเลย เผลอมาโรงเรียนจนได้ รุ่นพี่ที่กำลังเล่าเรื่องอย่างสนุกสนานโคตรน่ารักเลย รุ่นพี่ชอบทำกิจกรรมชมรมมากเลยนี่นะ ฮิฮิ มีของดีๆจะให้ดูด้วยล่ะ ของดี น่าจะอยู่ในชั้นวางแถวนี้นี่แหละ ช่วยประคองเก้าอี้ไว้ให้หน่อยได้ไหม อืม เออฮูฮูเหมือนกับตอนนั้นเปี๊ยบเลย ไม่นึกเลยว่าผ่านมา10 ปีจะได้เจอเหตุการณ์แบบนี้อีก เอ๋แต่เดี๋ยวนี่ฉันจะเผลอเอามือไปสัมผัสโดยอัตโนมัติแบบนี้ได้ยังไง แต่สถานการณ์มันเป็นใจเหลือเกิน แต่ถ้าทำมีหวังโดนเกลียดแน่ๆเลย ประคองให้ดีๆนะ ให้ดีๆหรอ ไม่มีแฮะ ใครเอากลับไปหรือเปล่านะฮึบซาสกิซังทำอะไรเนี่ย ก็บอกให้ประคองให้ดีๆนี่นะ แบบนี้ก็หายห่วงใช่ไหมล่ะ หายห่วงเนี่ยกลิ่นของรุ่นพี่คือซื้อหน้ามันเดินอยู่นะ ตรงไหนหรอเฮ้ยตรงก้นแถวบนๆจุดอ่อนไหวงั้นเหรอเนี่ย น่ารักจังเลยนะ ไม่เห็นจะน่ารักอะไรสักอย่างเฮ้ยอ่ะเจอแล้ว เนี่ยเพราะงั้นปล่อยได้แล้ว จะหล่นแล้ว จะหล่นแล้ว นี่มันแผ่นพับ ใช่ ฉันชอบนางเอกของหนังเรื่องนี้มากเลยล่ะ บทของฉันก็อ้างอิงมาจากคนนี้นี่แหละ โอ้ ไม่เลวเลย ตอนที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครั้งแรกตอนป.5 นะ นางเอกเท่มากจนประทับใจสุดๆเลยล่ะ พอกลับมาบ้านก็เลียนแบบทั้งท่าทางการพูดจากคนนี้ทั้งหมดเลยเพราะอย่างนั้นตอนนี้ภาษาอังกฤษก็เลยคล่องปรื๋อเลย สุดยอดในหลายๆความหมายเลย เพราะงั้นใช่แล้วสักวันหนึ่งหวังว่าฉันเองก็จะเป็นนักแสดงหญิงเท่ๆให้ได้ ก็เลยพยายามทุกวันเลย เซโตจัง เป็นไปได้แน่นอน ถ้าเป็นเซโตจังแล้วก็เป็นนักแสดงหญิงในแบบที่ยอดเยี่ยมได้แน่นอน พอซากิซังทำท่าจริงจังแล้วก็รู้สึกแปลกๆแฮะทำไมอ่ะ ฉันเป็นคนที่จริงจังเสมอนะแต่ก็ขอบคุณนะ ฉันจะพยายาม รุ่นพี่นะไม่ได้เป็นนักแสดงหญิงอย่างที่หวังเลย ตอนที่ได้เข้าสายงานบันเทิงช่วงม.ปลาย ตอนที่ได้โผล่ไปนิดหน่อยในซีรีส์ที่ออกอากาศครั้งแรกรุ่นพี่ก็ดีอกดีใจสุดๆ แต่ทว่าหลังจากนั้นก็หายหน้าหายตาไป เพราะว่าอยากทำเรื่องออดิชั่นบ้างล่ะ ไปหาก็ไม่ยอมออกมาเจอหน้า จนน่าเป็นห่วงเลยไปหาเรื่อยๆ จนกระทั่งรุ่นพี่ยอมสารภาพออกมา เอ๊ะ พอแล้วล่ะ ยอมแพ้แล้วล่ะ เรื่องเป็นนักแสดงนะถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีพอแล้วล่ะนะ รอยยิ้มของรุ่นพี่ที่พยายามสู้มาขนาดนั้นทำเอาใจหายเลย ตั้งแต่ที่ฉันย้อนเวลามาได้ก็เอาแต่นึกถึงแต่เรื่องของตัวเองพอแล้วล่ะเพื่อให้รุ่นพี่ได้เป็นนักแสดงหญิงฉันเองก็ต้องช่วยอีกแรงเซโตจังฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้นะ วันนี้เป็นอะไรไปเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าฉันจริงจังเสมอนะ ดูหนังกับรุ่นพี่2 ต่อ 2ล่ะต้องสนุกแน่ๆเลยแถมรุ่นพี่เป็นคนชวนอีกต่างหากคงเพราะสนิทกันมากขึ้นแน่ๆเลยซากิซังนี้ทางนี้ไหนตัวฉันสมัยก่อนถึงมาอยู่ตรงนี้ด้วย เด็กคนนี้เป็นรุ่นน้องในชมรมนะ เห็นว่าอยากดูหนังเรื่องนี้เหมือนกันก็เลยชวนมาด้วย นานาสวะนานะค่ะยินดีที่ได้รู้จักที่เจอกันที่คาเฟ่วันก่อน เช่นกันชื่อซาสกิไหมจ๊ะ ฝากตัวด้วยนะ ตอนที่ถามรุ่นพี่แปลว่าสนใจเด็กคนที่ใส่แว่นอยู่งั้นหรอ ก็มั่นใจได้เลยว่าต้องเป็นตัวฉันสมัยก่อนแน่ๆ แล้วก็หนังวันนี้ร้อนจังนะ คงจะอยากมากับเด็กคนนี้2 ต่อ 2มากกว่าฉันด้วยละมั้ง นั่นสินะ ก็แน่ละเทียบกับซาสกิแล้วคงจะมีความสัมพันธ์มากกว่าแล้วนะ ฉันเองก็อยากจะมีความสัมพันธ์กับรุ่นพี่หลายๆอย่างนะถึงจะทำอะไรเกินตัวไปหน่อย แต่ความรักที่มีให้รุ่นพี่นะ ฉันเองก็มีอะไรหรอขอโทษค่ะ คือว่าอย่าละ ถึงเปลี่ยนสีผมกับถอดแว่นไปแล้ว แต่ถ้าเป็นฉันคงรู้สึกถึงตัวฉันเองแน่ๆ ตั้งแต่ในห้องน้ำตอนนั้นหรอซาสึกิจัง เป็นคนช่วยรุ่นพี่จากมอไซค์เอาไว้สินะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อ๋อใช่ นานาสวะตั้งแต่ได้ยินเรื่องนั้นก็บอกว่าอยากเจอนะ อ๋อ งั้นเองหรอกเหรอค่ะ เห็นว่ากระโจนไปเหมือนคนในหนังแอคชั่นเลยสินะคะ ไม่ถึงขนาดนั้นสักหน่อย แย่ละ ฉันผิดหมดเลยที่คิดว่าเธอจะมาเพื่อจูจีกับรุ่นพี่อย่างเดียวยายหนูนี่ตอนนี้เจิดจ้าเหลือเกิน สุดยอดจริงๆเลยนะคะ เป็นฉันคงกระโจนไปแบบนั้นไม่ได้หรอก ฉันเองปกติตอนอยู่ในชมรมก็คอยรบกวนตลอด ไม่สิ นาซาวะไม่เห็นจะต้องทำอะไรแบบนั้นเลย แต่ว่า ทุกทีก็คอยช่วยเหลือทุกคนในชมรมอยู่แล้วนี่ มั่นใจในตัวเองเข้าไว้เนาะดีมากค่ะ งั้นกว่าหนังจะฉายก็ยังมีเวลาอยู่ไปหาอะไรแถวๆนี้กินกันสักหน่อย แล้วฉันล่ะจ้าจ้าเก่งจ้าเก่งเก่งไม่เย็นชาไปหน่อยเหรอ ให้มันดีๆกว่านี้หน่อยสิ ไปกันเถอะนานาสวะ เพิ่งเคยกินเครปร้านนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ฉันก็ด้วย เอ๊ะ งั้นเหรอ ที่นี่ดังมากเลยล่ะ อยากมาลองตั้งนานแล้วล่ะนะ เมื่อกี้คนก็ยังเยอะอยู่เลยนี่นาตายละ อร่อยมากเลยอะโลกี้น่าจะมาตั้งนานแล้ว น่ารักนาสวะก็ลองดูสิ จะดีเหรอคะ อืม ลองกินสตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่ดู ทานแล้วนะคะ อร่อยค่ะ ใช่ไหมะขอฉันได้สิ อ่ะเชิญเลย เดี๋ยวเถอะกัดโดนแค่แป้งนิดเดียวเองนะ เราเล่นนะเราเล่น ขอลองของนานาสวะด้วยสิ อ่ะค่ะ นานาสวะเคยดูหนังเรื่องอื่นของผู้กำกับคนนี้บ้างไหม เออ ไม่เคยเลยค่ะ สนุกมากเลยนะ ลองไปหามาดูสิรับรองว่านานาสวะเองก็ต้องชอบ งั้นเหรอคะ ในห้องชมรมเองก็มีอยู่นะ คราวหน้าลองเอากลับไปดูสิค่ะ อืม อุตส่าห์ได้มาเที่ยวด้วยกันทั้งที แต่รุ่นพี่กลับเอาแต่สนใจในตัวฉันสมัยก่อนแฮะ ฉันเองก็เป็นนานาสวะแท้ๆ รู้สึกแอร์มันหนาวๆนะ อ่ะ ฉันเอาผ้าห่มมาด้วยพอดี เอาไปใช้สิคะ จะดีหรอ ขอบใจนะ ช่วยได้เยอะเลย นานาสวะจะห่มด้วยไหม ไม่เป็นไรค่ะ หืม มีอะไรหรอกเหรอ เปล่าสะดวกจัง เวลาอากาศหนาวๆเนี่ยทำให้รู้สึกตื่นเต้นดีนะ เอ๊ะ ถึงจะมีคนอยู่รอบๆก็เถอะ แต่ถ้าทำอะไรเงียบๆก็ไม่มีใครรู้แล้ว เพราะทุกคนเอาแต่มองจอกันนี่นา เออ คิดว่าฉันจะตั้งใจดูหนังนะ กว่าตัวหนังจะมาก็อีกสักพักเลย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวจะช่วยทำให้ตัวอุ่นขึ้นเอง นี่สอดไปใต้บาร์ได้ไหม เอ๊ะ ถ้าแค่นิดหน่อยแล้วก็ รุ่นพี่เป็นไรหรือเปล่าคะดูอาการแปลกๆนะคะ อ่ะ โทษที คราวนี้มันรู้สึกร้อนๆขึ้นมานะแฮะ แต่ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะค่ะกระหายรุ่นพี่จัดจนเผลอทำเกินตัวไปอีกจนได้ ต้องเพลาๆมือลงบ้างแล้วล่ะ เออ สนุกมากเลยนะ มาคุยเรื่องหนังกันต่อเถอะ คือว่า ขอโทษค่ะ ขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะ จ้า งั้นซาสกิซังเป็นอะไรไปหรอ หนังไม่ค่อยสนุกหรอ เปล่า หรือไม่ร่าเริงเพราะลวนลามฉันไม่หนำใจงั้นหรอ นั่นมันก็ หืม สุดท้ายแล้ววันนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองเลย เฮ้อแต่ถ้ามาจิตตกเพราะเรื่องแค่นี้ก็ดูเหมือนเด็กเลยนะ อ่ะ หรือว่าซาสกิซังรู้สึกเหงาๆใช่ไหมล่ะ อ่ะช่วยไม่ได้นี่นะ อะไรกัน ทำตัวน่ารักกับเขาก็เป็นด้วยเหรอเนี่ย ช่วยไม่ได้นะ ไว้ข้างหน้าที่ไปเที่ยวด้วยกัน จะเอาใจให้มากกว่านี้แล้วกัน งั้นพรุ่งนี้พรุ่งนี้เลย เจอกันที่ไหน กี่โมงดี พูดเองเออเองสิ อารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเลยนะ ไงกำลังจูจีกันอีกแล้ว ร้อนขอคอจริงๆเลยตัวฉัน